แต่วันนี้เห็นไหมคะบรรยากาศเป็นดอกไม้
ใช่พี่อุ้มทำไมอ่ะ
ท่านคุยเป็นภาษาวันนี้จะต้องเป็นภาษาดอกไม้
มันภาษาดอกไม้คือเราต้องพูดยังไงหรอ
แบบแบบ เขาเป็นคนที่ไปเที่ยวมาทั่วโลกเหมือนกัน
อืม
เที่ยวอย่างเดียวไม่พอแต่ว่าวิธีการเที่ยวของเขาเนี่ยมันมีเส้นทางที่เราพูดกันว่าเส้นทางสายดอกไม้
อ่า
ที่อินเดียเนี่ยเขาจะมีการแต่งงานหรือว่ามีอีเวนท์ที่ใช้ดอกดอกไม้เยอะๆอ่ะซึ่งลักษณะลูกค้าเขาเนี่ยจะเป็นระดับแบบ
อืมอืม อืม
top top มาก
ก็คือเป็นมหาเศรษฐี
ใช่เพราะฉะนั้นดอกไม้เอาไปเป็นแบบเป็นร้อยตันเลยอะไรอย่างเงี้ยในการนั่นแค่จัดวันเดียวนะ
ระดับท็อป อ้าวแล้วแล้วแล้วพี่สกุล
เขาให้ไปเมืองนั้นเมืองนี้เมืองนี้เมืองนั้นระหว่างที่กำลังเดินทางอยู่ก็มีโทรศัพท์กริ้งมาจากทีมงานของวองกาไวคุณสกุลเนี่ยมิสเตอร์วองเนี่ยอยากให้คุณสกุลมาช่วยจัดดอกไม้ตอนนี้อยู่อยู่ไหนเหรอเราบอกอยู่อินเดียพอดีเขาบอกเนี่ยเขาอยู่อินเดียตอนนี้ต้องการด่วนเลยให้อยู่มาเลยเราบอกว่าอย่าพึ่ง ฉันขอส่ง quotation ก่อน
แล้วแบบที่เราทำแบบเอ่อลูกค้ามีไม่พอใจบ้างไหมเกิดมีผิดพลาดมีมั้ยอุ้ยฉันไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
นี่จะแต่งงานเหรอพี่อุ้ม
แต่ แล้วแต่ การเดินทางก็ที่ไหนดีฮะ
เขา
หาหลัวได้ยังคะ
เอ้ย
เห็นอย่างนี้เขามีนะจ๊ะ
เอ้ยอย่าว่าแต่คนอื่นเลย
เห็นอย่างนี้ อ่าแล้วที่จีนเหรอคะเห็นอย่าง
เอ่อ
อัน
นี้
ที่จีน
นี้ขอไปก่อนนะฮะ
<laughs>
อุ้มไปเที่ยวเลี้ยวไปทั่ว อยากชวนเที่ยวเกาะที่กระบี่ day trip แบบส่วนตัวกับเรือกาบิร่า ไม่ว่าจะเป็นเกาะห้องเกาะพีพีหรือสี่เกาะ พร้อมสิทธิพิเศษ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กาบิร่าหรือ ไลน์ แอดกาบิร่า